ดูผัก ดูต้นกล้วยนะครับ ที่ผมปลูกไว้ครับ แล้วก็ดูมะละกอครับ ที่ คลิปที่แล้วนะครับ เรา ตอนกิ่งมันครับ ตอนกิ่งให้มันแตกครับ นี่ก็เป็นต้นกล้วยนะครับ ที่ผมกลับหน่อครับ นี่ครับ มันจะขึ้น3เลยครับ นี่ครับ ขึ้น3เลย ขึ้น3ต้นเลยครับ กล้วยที่ปลูกแบบกลับหน่อครับ อันนี้คือแบบ ตั้งหน่อครับ นี่ครับ นี่ครับ มันก็โตแล้วครับ แต่ยังไม่รู้ว่าไหนจะออกลูกก่อนกันนะครับ ดูแล้วน่าจะเป็นแบบ ตั้งหน่อนะครับ นะครับ มันต้นใหญ่กว่าครับ เดี๋ยวเราไปดูมะละกอกันดีกว่าครับ ว่ามะละกอที่ ผมปลูกไว้นะครับ ไม่ มะละกอที่เรา ตอนกิ่งมันครับตัดให้มันแตก มันเป็นยังไงครับ นี่ก็พริกนะครับ ที่เราปลูกไว้ครับ ครับต้นกล้วยปลูกแบบ ตั้งหน่อครับ ก็เริ่มออกลูกมาแล้วครับนะครับ ออกลูกเล็กๆครับนี่ครับหน่อเล็กๆมาแล้ว หลายต้นเลยครับ ออกหน่อเล็กๆมา นี่ครับ มะละกอที่เรา ตัดยอดมันครับ มันสูงเกินไปครับ เราตัดยอดมัน มันก็จะแตกมาเป็น2กิ่งแบบนี้ครับ นี่ครับ แต่ยังไม่ออกลูกครับ นี่ครับ มันแตกมาเป็น2กิ่งแบบนี้ครับ ทุกต้นเลยนะครับ ทุกต้นเลยที่ผมตัดนะครับ ต้นข้างบนด้วยนะครับ นี่ครับ 3-4 ต้นครับ ไปดูกันใกล้ๆเลยครับ นี่ต้นโกโก้ครับ โกโก้ครับ มาดูกันเลยครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันจะแตกออกมาเป็นสองกิ่งหมดเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ สองกิ่ง ต้นนี้3กิ่งด้วยซ้ำนี่ครับ นี่ครับ 3กิ่งเลยนะครับ สำหรับมะละกอใครที่ต้นสูงๆครับ อย่าให้มันแตกกิ่งก็ตัดเลยครับ ตัดแล้วมันจะแตกกิ่งออกมาแบบนี้ครับ นี่ครับ นี่แตก2กิ่งหมดเลยครับ นี่มะนาวผมครับต้นเล็กๆก็ออกลูกแล้วครับ นี่ครับ ดูเลยครับ ต้นนี้ครับก็แตกกิ่งออกมาแล้วครับแล้วก็ออกลูกแล้วด้วยครับนี่ครับมีลูกแล้วด้วย นะครับ นี่ครับมันจะตัดมันแตกกิ่งออกมาเลยครับ นี่ครับออกลูกแล้ว ย้อนแสงหน่อยครับตรงนี้ครับ นี่ครับจากที่มันสูงๆมันก็ลงมาเหลือต่ำๆนะครับ ที่จริงผมก็ตัดสูงเกินไปนะครับที่จริงต้องตัดต่ำกว่านี้ แต่ก็ยังต่ำอยู่ครับ ที่ตัดนะครับแตกกิ่งมาหมดเลยครับ เห็นไหมครับ แตกกิ่งมาหมดเลยครับเนี่ยเอื้อมมือถึงเลยครับ จากที่สูงๆครับตอนนี้เอื้อมมือถึงเลยครับออกลูกตัวนี้ก็เก็บกินได้เลยครับนี่ครับ ครับสรุปแล้วนะครับก็คือถ้าเราตัดกิ่งมันจะแตกทุกต้นเลยครับ เพื่อนๆไปใช้ได้เลยครับวิธีนี้ครับ คลิปนี้ไงก็ถ้าเป็นประโยชน์ก็ยังไงก็ฝาก กด ไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ากล้วยเนี่ยอันไหนที่มันจะออกลูกก่อนกันครับ ระหว่าง กับหนอกับตั้งหนอครับ ครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ